สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ Pick A Card หัวข้อวันนี้นะคะ ก็จะมีเหมือนที่ผ่านมานะคะ ก็จะมีไพ่ทั้งหมด 6 สำรับนะคะ 6 กองให้เราเลือกนะคะ ก็สับไว้แล้ว ถ้าชอบตัวเลือกไหนเลือกตัวเลือกนั้นได้เลยนะคะ ก็อันนี้จะเป็นตัวเลือกที่ 1 2 3 4 แล้วก็ 5 และ 6 นะคะ ดูจากหลังไพ่เองนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกองที่ 1 กันเลย สำหรับกองที่1นะคะ จะเป็นสำหรับนี้เนาะ ใครที่เลือกกองที่1นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะมีอะไรนะคะ ออกมาให้คุณได้รู้นะคะ เป็น ประโยคสั้นๆ ข้อความสั้นๆเนาะ ทุกอย่างเนี่ย มันไม่ได้แย่นะ เดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดขึ้นเพราะเหตุและผลนะคะ มันเกิดขึ้นเพราะการที่คุณเจอปัญหาเจออะไรแย่ๆเนี่ย มันจะต้องเป็นไปอย่างนั้นแล้ว อย่าไปคิดว่าไม่น่าเลยพลาดแล้วอะไรเงี้ย อย่ากลับไปรู้สึกเสียดายกับสิ่งที่มันผ่านไปแล้ว หรือมันจบไปแล้ว หรือมันเกิดขึ้นไปแล้วเด็ดขาดนะคะ เพราะเรามาถูกทางถูกที่นะ เรามาถูกทางถูกจุดถูกที่นะคะ แต่คุณต้องเดินหน้าต่อไปแล้วทุกอย่างมันจะดีเอง ทุกอย่างมันจะดีนะคะ ทุกอย่างมันจะดีแล้วก็ divine order นะคะ มันมีขั้นตอนของมัน นะคะ ทุกอย่างมีขั้นตอน บางครั้งกว่าที่เราจะเจอเรื่องราวดีๆได้ แล้วก็อาจจะต้องเจออะไรที่มัน หนักเอาเรื่องพอสมควรนะคะ ก่อนที่เราจะเจอดีๆได้ แต่ว่าเนี่ย Divine Order ก็เห็นว่าเราอาจจะต้องเป็นกลุ่มที่เรียนรู้เรื่องการชดใช้กรรม เรื่องสิ่งไม่ดีก่อน แล้วค่อยไปเรียนรู้สิ่งดีๆ หรือได้พบเจอกับสิ่งดีๆ ในภายภาคหน้านะคะ แต่เราจะได้รับความยุติธรรม บางคนเนี่ยเจอปัญหาอะไรหรือเปล่า แต่บอกเลยว่าคุณจะได้รับความยุติธรรม คุณจะไม่เสียเปรียบนะคะ แต่ยังไงก็ตามขอให้มองไปในวันข้างหน้า ขอให้มั่นใจ ขอให้เชื่อในความดีอ่ะ เชื่อในความดีที่เราทำ เชื่อในสิ่งดีๆที่เราควรได้รับหรือได้เจอนะคะ เชื่อในความเป็นไปได้หรือผลลัพธ์ที่เราต้องการ ลองเปลี่ยนปรับ mindset ใหม่ดูนะคะ เผื่อมันจะดีและช่วยได้ แต่ตอนเนี้ยอยากให้คุณอยู่กับปัจจุบันและมองไปข้างหน้าอะไรที่มันจบไปแล้วผ่านไปแล้วนะคะ ก็ปล่อยไป แล้วก็ใครที่กังวลเรื่องของความปลอดภัยนะคะ คุณจะปลอดภัยไม่มีใครทำอะไรคุณได้นางฟ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาคอยดูแลคอยช่วยเหลือคุณอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ย เขาเรียกอะไรนะ อะไรก็ตามที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ มันถูกกำหนดมาแบบนั้นนะคะ มันจะต้องแบบเหมือนเป็นความรู้สึกเหมือนบางทีก็เป็นการเรียนรู้ที่เราจะต้องเจอก่อนเนาะ เราจะต้องเรียนรู้ เราจะต้องเจอ แต่บอกไว้เลยว่าเดี๋ยวทุกอย่างในวันข้างหน้ามันจะดีขึ้น คุณไม่จำเป็นต้องเจออะไรที่แย่ๆอยู่แล้วนะคะ แล้วก็คุณปลอดภัยนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นางฟ้าคอยคุ้มครองดูแลคุณอยู่นะคะ ช่วงนี้ถ้าเป็นไปได้ก็พยายามอยู่บ้านอยู่กับที่นะคะ ไม่ต้องออกไปไหนจะดีเหมือนกัน โอเคเนาะ สำหรับใครที่เลือกกองที่1นะคะ ถ้าอยากดูเพิ่มเติมมาดูได้ที่ v.star999 นะคะ ถามได้ทุกเรื่องเลย ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกองที่2กันเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่2นะคะ จะเป็นด้านหลังจะเป็นอันนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรนะคะ ออกมา ให้อดทนให้ใจเย็นอย่าเร่งสถานการณ์บางครั้งเราเชื่อในปาฏิหาริย์เราเชื่อว่าเราทำดีเราจะต้องได้ดีแต่ทำไมเรายังไม่เจอสิ่งดีๆทำไมยังไม่เกิดขึ้นกับเราแต่คนอื่นไม่เห็นจะทำดีแต่ทำไมได้ดีไปกันหมดแล้วอะไรประมาณนี้นะคะคือรู้สึกว่าคนกองที่2เนี่ยอาจจะ ท้อแท้น้อยใจนะว่าทำไมฉันยังไม่เจอกับสิ่งที่ฉันควรจะเจอทำไมฉันยังต้องแบบอยู่จุดเดิมอยู่ที่เดิมยังไม่เจอเรื่องราวดีๆยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะแต่ไพ่บอกว่า คุณต้องอดทนคุณต้องใจเย็นเพราะสิ่งที่คุณจะได้อะมันจะดีกว่าคนอื่นหลายเท่าเพราะฉะนั้นมันก็ต้องใช้เวลานานกว่านะคะไพ่บอกว่าอย่าเพิ่งหมดหวังนะใจเย็นๆอดทนเข้าไว้เพราะสิ่งที่คุณรอคอยปรารถนาหรือสิ่งที่คุณขอพรไปมันจะเกิดขึ้นมันจะเป็นจริงแต่คุณต้องใจเย็นมากๆเพราะมันจะใช้เวลานานกว่าที่คุณต้องการหรือคาดหวังนะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะอะไรก็เป็นไปได้เนี่ยเห็นไหมอยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับจักรวาลนะคะอยู่กับพลังงานดีๆอยู่กับ ตัวเราเองเนี่ยนะคะเราก็เชื่อต่อไปนะคะเชื่อในปาฏิหาริย์เชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะแล้วเราจะเห็น ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับเราแน่นอนอะไรก็เป็นไปได้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะขอให้สร้างความมั่นใจให้กับตัวเองหน่อยนะคนกองที่2นะคะมั่นใจในตัวเองเชื่อศรัทธาในตัวเองมองเห็นพรสวรรค์หรือความสามารถในตัวเราเองเนี่ยจะดีมากๆแต่รู้สึกว่าคนที่เลือกกองนี้คุณอาจจะเห็นเลขบ่อยก็ได้นะเลข111เลข12 12 10 10อะไรอย่างเงี้ย13 13ได้หมดเลย บอกเลยว่าอันนี้ก็คือเป็นสายที่บอกว่าสิ่งที่คุณปรารถนามันจะเกิดขึ้น สิ่งที่คุณเคยจินตนาการเคยอยากได้อยากมีไลฟ์สไตล์ที่คุณต้องการเนี่ยมันเป็นไปได้นะคะงานที่คุณต้องการ คุณอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ย life purpose ของคุณเนี่ยเดี๋ยวคุณจะตามหาเจอนะคะแต่คุณต้องให้เวลาหน่อยนะคะยังไม่ถึงเวลาที่คุณจะต้องเจอแต่ให้รู้ไว้เลยว่าในวันข้างหน้าคุณจะเจอแล้วก็ขอให้เชื่อว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้อย่าเพิ่งหมดหวังอย่าเพิ่งท้อนั่นเองนะคะ ช่วงนี้ก็อยากจะให้หาเวลานะ พักผ่อนบ้างเล่นบ้างคือคุณต้อง balance ทุกอย่างให้ได้ก็คือทำงานเที่ยวกินเล่นคือเหมือนกับว่า หาเวลาในแต่ละวันให้มันพอดีค่ะทำงานด้วยพักผ่อนด้วยเล่นบ้างด้วยอะไรเงี้ยมันจะได้แบบรู้สึกว่าไม่เครียดเราจะได้ไม่ไปแบบโฟกัสที่สิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะบางคนอาจจะรอความรักเมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่จะมาถ้าเรามัวแต่นั่งรอเราจะรู้สึกแบบทุกข์ใจเป็นทุกข์แล้วการที่เราจะดึงดูดสิ่งดีๆหรือได้พบเจอสิ่งดีๆเนี่ยเราต้องอยู่ในช่วงที่เรามี energy ที่ดีและมีความสุขนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการนั่งรอเฉยๆหรือ ทำไมเอาเราไปเปรียบเทียบกับคนนั้นคนนี้ทำไมถึงมองว่าทำไมเราเหมือนมองแต่ด้านลบว่าทำไมยังไม่ได้ทำไมยังไม่มีทำไมยังไม่เกิดขึ้นทำไมเรายังอยู่ที่เดิมทำไม ดวงเราไม่เปิดเลยทำไมเราเป็นคนไม่โชคดีอะไรเงี้ยถ้าเราอยู่ในโหมดเนี้ยค่ะมันจะทำให้เรายิ่งแบบ แย่รู้สึกแย่เข้าไปอีกแล้วสุดท้ายเนี่ยมันจะเหนื่อยกับการรอคอยมากๆเลยมันจะรู้สึกว่าไม่โฟลว์ทุกอย่างไม่โฟลว์นะคะแล้วก็โอกาสก็จะมีโอกาสที่จะ delay โอกาสที่จะเข้ามาให้กับเรามันจะ delay ออกไปอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ชีวิตให้มันมี passion ให้มันมีสีสันใช้ชีวิตโดยที่ไม่ไปเฝ้ารอกับสิ่งนั้นนะคะแล้วเดี๋ยวสิ่งนั้นจะเข้ามาหาคุณเองนะออกแนวลักษณะ energy ของกฎแรงดึงดูดนิดหนึ่งในกองที่2นะคะ ก็ประมาณนี้นะถ้าใครอยากจะดูเพิ่มเติมมาดูได้ที่ v.star999 นะคะก็ทำได้ทุกเรื่องเลยเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปต่อกองที่3เลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่3นะคะด้านหลังจะเป็นสีนี้นะ โอเค เดี๋ยวมาดูซิว่ามีอะไรนะคะที่ไพ่จะบอก เชื่อ sense ฟัง sense ฟังใจนะคะ เราอยากทำอะไร เราทำสิ่งนั้น คุณสามารถทำตาม ทำให้แอนนึกถึงเลยบางคนเนี่ยอาจจะแบบกำลังเลือกอาชีพอยู่ว่าจะทำอะไรดี หรือว่าตอนนี้เราเบื่อกับการทำงานแล้ว เราอยากออกไปทำตามความฝันตัวเอง อยากไปเปิดร้านคาเฟ่ อยากไปเปิดร้านขนมร้านอาหารร้านน้ำอะไรเงี้ย เพื่อนเห็นเป็นแนวลักษณะออกแนวจุกจิกนิดนึงนะคะ เหมือนกับน่ารักน่ารักเล็กๆอะไรเงี้ย ชิลๆนะคะ คือถ้าคุณอยากจะออกไปใช้ชีวิตแบบนั้น หรือไปทำตามใจตัวเองเนี่ย ไพ่ก็บอกว่าฟังเสียงตัวเอง เราทำมันซะถ้าณปัจจุบันคุณอยู่ในสถานที่สภาพแวดล้อมหรืองานที่มันไม่โอเค อาจจะถึงเวลาที่คุณจะต้องไปแล้วหรือเปล่า แล้วคุณจะไปเมื่อไหร่ที่เรา take action อะ เมื่อไหร่ที่เรากล้าจะออกจาก comfort zone อะ เราจะเจออะไรที่มัน amazing กว่าดีกว่า แล้วคุณจะขอบคุณตัวเองที่วันนั้นฉันได้ทำตามใจตัวเอง ถ้าใครคิดจะหางานก็ขอให้เลือกในสิ่งที่เราอยากทำ เพราะเราจะเป็นคนอยู่กับมันระยะยาวเนาะ เนี่ยไพ่บอกฟังเซนส์เราฟังเสียงในใจเราอย่าฟังเสียงในหัวนะ ฟังเสียงในใจเราใจเราบอกอะไร เรารู้สึกดีกับอะไร อะไรที่เราทำแล้วมันทำให้เรามีความสุขยิ้มได้สบายใจ นั่นคือสิ่งที่คุณควรจะเลือกนะคะ บางสิ่งบางอย่างเนี่ยคุณอาจจะยังต้องเรียนรู้ค่อยๆเรียนรู้ได้นะ บางคนอยากจะกลับไปเรียนกลับไปศึกษาอะไรเพิ่มเติมเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะต่อยอดหรือไปเอาใบหรือจะ ไปแบบบางคนอยากเรียนทำอาหารขนมเนี่ยเพื่อที่จะเปิดร้านแต่เราไม่เคยทำเนี่ยสามารถไปเรียนได้นะ เพราะว่าการเรียนรู้สำหรับคุณในช่วงนี้ถือว่าดีมากค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆศึกษาบางคนอยากจะพัฒนาจิตวิญญาณนะคะ อยากจะเรียนรู้เรื่องจักระเรื่องอะไรพวกนี้ตาที่สามนู่นนี่นั่นใช่ไหมคะก็ค่อยๆเรียนรู้ได้อย่าไปรีบนะคะใจเราบอกว่ายังไงก็ทำตามใจบางทีเราหาข้อมูลมาเราฟังคนนั้นคนนี้นะคะแล้วเรามาทำเรารู้สึกมันไม่ตอบโจทย์กับเราเนี่ยเราก็ต้องหาวิธีเราเองเหมือนคล้ายๆการลดน้ำหนักแล้วคนนั้นทำแบบนี้แล้วมัน work แต่เราทำแบบนี้ทำแบบเขาแล้วมันไม่ work เราก็ต้องหาวิธีที่มันตอบโจทย์กับร่างกายเรานะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงการเรียนรู้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่เข้ามาซึ่งแอนมองว่าถ้าคุณมีคนคุยเข้ามามีใครเข้ามามันก็เป็นช่วงที่คุณจะต้องเรียนรู้ว่าอ๋อความสัมพันธ์ความรักมันเป็นแบบนี้นะความสัมพันธ์เป็นแบบนี้นะมันอาจจะยังไม่ใช่สิ่งที่คุณจะต้องเจอมันทำให้แอนนึกถึงว่าคุณอาจจะยังไม่เจอสิ่งที่ใช่แต่คุณจะต้องก้าวผ่านการเรียนรู้ตรงนี้ไปได้ก่อนแล้วถ้าคุณก้าวผ่านไปได้คุณจะรู้ใจตัวเองว่าคุณต้องการอะไรกันแน่แล้วคุณถึงจะดึงดูดหรือพบเจอกับสิ่งที่ใช่อย่างเช่นคุณจะพบเจอกับงานที่ใช่สำหรับคุณแน่นอนและคุณจะดึงดูดคนที่ใช่มาให้คุณแน่นอนนะคะ จะมีโอกาสนะคะแล้วก็การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นกับคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีอะไรเข้ามาก็ อย่ากลัวที่จะคว้าไว้นะคะ เปิดใจให้โอกาสกับตัวเองนะคะแล้วโอกาสที่ดีกว่าจะเข้ามาให้กับคุณในภายภาคหน้าซึ่งแอนมองว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาโอกาสเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามี offer อะไรเข้ามาแล้วคุณรู้สึกคุณต้องการมากคุณอยากได้มากก็ขอให้ ตัดสินใจด้วยตัวเองขอให้คว้าไว้นะคะ ถึงคนรอบด้านจะไม่เห็นด้วยก็ตาม แต่ถ้าคุณต้องการคุณอยากจะไปเรียนรู้ เพราะว่าไพ่ขึ้นการเรียนรู้ คุณสามารถไปเรียนรู้ได้ คุณสามารถไปผจญภัยได้ บางครั้งเราไม่ต้องคิดอะไรมาก เราแค่ลองไปก่อน แล้วทีนี้ค่อยกลับมาตัดสินใจใหม่ก็ได้ เพราะการที่ไปเนี่ยอาจจะทำให้คุณได้ไอเดีย ได้ความคิดหรือรู้อะไรบางอย่าง มันจะเป็นการตื่นรู้ระดับหนึ่งขั้นหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นลองดูถ้ามีโอกาสให้คุณได้ทำนะคะ อะไรที่คุณอยากทำก็ทำมันซะอย่ารอนะคะ อย่าปล่อยให้มันผ่านไป อย่าให้เวลาผ่านไปฟรีๆ อย่ารอจังหวะ อย่ารอโอกาสนะคะ บางครั้งเราก็ต้อง ลุกขึ้นมาทำเลย take action เลยนะคะ เหมือนทำให้แอนรู้สึกว่า สำหรับบางคนเนี่ยลุกมา take action ได้เลย บางคนเนี่ยถ้าต้องรอโอกาสรอจังหวะก็ให้รอ แต่ถ้าโอกาสนั้นมาถึงก็ทำซะ อย่าลังเล อย่าเปลี่ยนใจนะคะ ก็ขอให้เดินหน้าต่อไปนั่นเอง ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครอยากดูเพิ่มเติมมาดูได้ที่ v.star999 นะคะ ถามได้ทุกอย่างเลย ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปต่อกองที่ 4 กันเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่ 4 นะคะ สไตล์สำหรับจะเป็นภาพนี้ นะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูซิอะไร Dream นะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะฝันอะไรแปลกๆนะคะ ความฝันของคุณเนี่ยอาจจะบอกเรื่องราวบางอย่างนะ ซึ่ง แอนไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรนะคะ เพราะว่าแต่ละคนเนาะเป็น general อยู่ แต่ให้รู้ไว้เลยว่าควรจะใส่ใจหรือสนใจความฝันนะคะ บางครั้งความฝันอาจจะบอกถึงเรื่องราวจิตใต้สำนึกของเรา อย่างเช่น เราโดนคนเอาเปรียบ เราโดนคนรังแก เราโดนคนทำร้ายจนจิตใจเรามันบอบบาง มันกลายเป็นปมนะคะ ด้านลบไปแล้ว หรือเจอแต่ความรักที่ผิดหวังจนเรากลับเก็บไปฝันร้ายเนี่ย ตื่นมาต้องเช็คสภาวะสภาพจิตใจตัวเราเอง หรือต้องหันมาดูแลใส่ใจตัวเอง healing ตัวเองนะ อย่าปล่อยไว้ เพราะว่าบางทีความฝันก็มาบอกเรื่องราวว่าถ้าคุณปล่อยไว้นานๆเนี่ย คุณจะยิ่งแย่ยิ่งแย่นะ ถึงเวลาที่ต้องกลับมารักตัวเองและโฟกัสที่ตัวเองนะคะ หาวิธีเคลียร์ แต่สำหรับบางคนแอนมองว่าความฝันอาจจะบอกเหตุการณ์เรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้าก็ได้ อย่างเช่น ถ้าคุณฝันว่าคุณเจอใครสักคนนะคะ แล้วมันรู้สึกดีมากๆ แสดงว่าคุณน่ะมีคู่แท้ มีคู่บุญคู่บารมี นะคะ แล้วคุณจะได้เจอในภายภาคหน้า ก็ขอให้คุณเนี่ยทำใจนิ่งๆ เย็นๆ อยู่ชิวๆไปก่อน ไม่รู้ทำไม energy ของไพ่ใบนี้ก็คือแบบอยากให้คุณเนี่ยใจเย็นๆ อยู่กับปัจจุบัน อยู่กับตัวเองนะคะ ไม่ต้องรีบร้อน ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องกังวล แต่ถ้าใครที่ฝันร้าย ฝันแบบน่ากลัวอะไรเงี้ย คือลองมาดูซิว่าใครรังแกเรานะคะ บางทีเราอาจจะรู้สึกว่าเพื่อนคนนี้ไม่ดี คนคนนี้ไม่ดี แต่เราก็มัวแต่คิดถึงเขา ก็ถึงเวลาที่คุณจะต้องแบบตัดเขาจากความคิดเราได้แล้วนะคะ เขาอาจจะมีผลต่อความคิดเราโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ มันก็เลยทำให้เราฝันร้ายได้นะ มีเรื่องของ soulmate นะคะ แต่ดูแล้วเนี่ยความรักแน่นอนนะคะ ก็จริงๆกองที่4เด่นความรักนะคะ คุณมีคู่คุณมี soulmate นะคะ แล้วคุณจะได้พบเจอแอนมีความรู้สึกว่าดีไม่ดีคุณอาจจะใกล้ได้เจอ คู่รักของคุณแล้วนะคะ ก็ได้นะ อาจจะเป็น soulmate twin flame อะไรก็ตามได้หมดเลยนะคะ คุณจะได้เจอ เจอแบบปาฏิหาริย์ด้วยนะ ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ โดนขัดจังหวะนิดหนึ่งเนาะ ก็เดี๋ยวมันจะมี อะไรบางอย่างเนี่ยนำทางคุณเองนะ อาจจะเป็นความฝันก็ได้นะคะ หรือจะเป็น คนรอบข้างก็ได้ มันมาได้หลายรูปแบบ แต่แสดงว่าที่แอนโดนขัดเมื่อกี้คงไม่ให้บอก เพราะว่าปาฏิหาริย์มันจะเกิดขึ้นแบบตอนที่เราไม่รู้นะคะ มันมาแบบเซอร์ไพรส์ มาแบบเราคิดไม่ถึงนึกไม่ถึงเลยจริงๆนะ แต่แอนคิดว่ากองนี้คือจะเป็นกองที่3 เอ้ย กองที่3 กองนี้จะเป็นกองที่เกี่ยวกับความรักนะคะ กองเกี่ยวกับความรัก เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ จะได้สมหวัง จะได้เจอคนที่ดี แอนคิดว่านะกองนี้น่าจะเป็นกองที่ เจอรักแท้ คุณมีคู่แท้ คุณมี twin flame คุณจะได้ลงเอย คุณจะเจอกันแน่นอน คุณและเขาจะตามหากันเจอนะคะ อะไรประมาณนี้ขอให้เชื่อในปาฏิหาริย์ ขอให้เชื่อในโชคชะตา เพราะว่าคุณอาจจะต้องเชื่อในเรื่อง spiritual ในเรื่องของปาฏิหาริย์เยอะมากกว่าความเป็นจริง เพราะถ้าดูในความเป็นจริงเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ยาก แต่ถ้าเมื่อไหร่เราเชื่อในปาฏิหาริย์หรืออะไรก็ตามเนี่ย มันจะเกิดขึ้นแน่นอน สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะไม่มาเล่นๆกับคุณนะคะ จะไม่มารังแกคุณ ไม่มาแกล้งคุณหรือหลอกคุณนะคะ แต่ว่าเวลาอาจจะช้าได้แค่นั้นเอง ซึ่งแอนมองว่าคุณอาจจะฝันเห็นคู่ของคุณแล้วหรือเปล่า บางคนเนี่ยจะเป็นการ confirm ก็ได้นะว่าถ้าคุณฝันเห็นใครคนนั้นเนี่ย เขาก็คือคู่ของคุณ แต่ว่า timing อาจจะยังไม่ได้ ยังไม่ใช่นะ สำหรับบางคนเนี่ยก็เร็ว เร็วๆนี้ บางคนก็ยังอีกระยะหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ เพราะมันก็ ขึ้นมาให้แอนเห็นแค่ว่าคุณจะฝันเห็นคู่ของคุณนะคะ ก่อนที่คุณจะได้เจอเขา ซึ่งไม่ได้หมายความว่าฝันปุ๊บเจอปั๊บ อาจจะฝันมานานแล้ว เป็นหลักปีแล้ว แล้วค่อยมาเจอก็ได้นะคะ หรือบางคนถ้าโชคดีก็ได้นะ อาจจะฝันปุ๊บแล้วเจอปั๊บก็ได้นะคะ แต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ ขึ้นอยู่ที่พลังงานคุณด้วย ถ้าพลังงานคุณดี คุณนิ่งเนี่ย อันมีความรู้สึกว่าคุณกองนี้แค่โฟกัสที่ความนิ่ง ความเงียบ ความสงบนะ คุณจะดึงดูดความรักเข้ามาได้ดีเลยแหละ ความรักเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวอะไรเงี้ย มาแบบเซอร์ไพรส์นะคะ แต่บอกไว้เลยกองที่4นะคะ ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน คุณไม่ต้องห่วงนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของความรักแน่ เด็ดมากเลย เป็นเรื่องเดียวที่ <laughs> ให้ขึ้นมาให้นะคะ ตั้งแต่เปิดมาก็กองนี้เป็นความรักแล้วนะคะ มาแล้วความรัก กองหนึ่งกองนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นการอ่าน General นะ มาดูส่วนตัวได้ที่ v.star999 นะคะ จะ โชว์กว่าถามได้ทุกเรื่องเลยเหมือนกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกองที่5กันเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่5นะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรที่ไพ่จะออกมา ใครที่นับถือพระแม่หรือเทพต่างๆนะคะ บอกเลยว่าอย่ากลัวอะไรก็ตาม อย่าไปกลัวมัน ถ้าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นในที่ทำงาน หรือที่อยู่อาศัยนะคะ หรือกับคนคุย ความรัก สถานะ ความสัมพันธ์ อย่าไปกลัว เพราะแอนมีความรู้สึกว่าพระแม่จะบอกว่าการที่บางครั้งเราจะต้องเสียใจกับบางเรื่อง หรือจะต้องแบบมีการโยกย้ายหรือการเปลี่ยนแปลง เพราะว่าท่านจะส่งสิ่งดีๆที่ดีกว่ามาให้กับเรานะคะ มันมีสิ่งที่ดีกว่านี้รอเราอยู่นะคะ ดีกว่าเยอะเลย แต่เรามองไม่เห็น เราก็อย่าไปกลัวนะคะ อย่ากลัวกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม คนอาจจะเป็นเรื่องแบบอยู่ก็ได้ง่ายงานนะคะ ได้ออกจากงาน หรือโดนย้ายอะไรเงี้ย หรือบางคนเนี่ยอาจจะดีลกับคนคุยอยู่แล้วอยู่ก็มีเหตุให้ต้องแบบจบกันไปอะไรเงี้ย อย่ากลัวเพราะบางครั้งการที่เราจบบางอย่าง นั่นก็คือว่าสิ่งที่ดีกว่ากำลังจะเข้ามาแทนที่ ขอให้เหมือนกับพระแม่ท่านอยากจะบอกนะ ถ้าใครที่นับถือพระแม่ว่า ถ้าการเปลี่ยนแปลงอะไรทำให้เราแบบรู้สึกเสียใจอ่ะ บอกไว้เลยว่าจงยิ้มไว้ซะ แฮปปี้ซะ อย่าแบบ คือยิ้มเข้าไว้อะ ให้ดีใจเข้าไว้ เพราะให้รู้ไว้ว่าอันนั้นน่ะมันจบแล้ว สิ่งไม่ดีมันจบแล้ว แล้วสิ่งที่ดีกว่ากำลังจะมาแทนที่ เหมือนความรู้สึกว่าของขวัญชิ้นใหญ่กำลังมา จะร้องไห้ทำไม จะเสียใจทำไม แค่ของชิ้นนั้นนะยังมาไม่ถึงนะคะ เพราะฉะนั้นอย่ากลัวกับการตัดสินใจอะไรก็ตาม แต่แอนคิดว่ากองนี้มันเหมือนกับเป็นความกลัวที่อย่ากลัวกับสิ่งที่มันไม่เกิดขึ้น หรือสิ่งที่เราจะต้องสูญเสียไป หรือสิ่งที่ เราไม่ได้ คือเราอยากได้เนี้ย แต่มันไม่ได้ เราต้องการคนเนี้ย เขาแล้วเราไม่ได้เขาอ่ะ ก็คือเขายังไม่ใช่คู่ของเรานะคะ ก็คืออย่าไปกลัวกับการที่เราจะเสียบางสิ่งบางอย่างที่ มันไม่ใช่ของของเราอ่ะ นะคะ ไพ่บอกว่าให้กล้าที่จะนะคะ กล้าที่จะเปิดใจคุย คือให้เป็นตัวของตัวเองเนี่ย อย่า อีกอย่างหนึ่งพอพูดถึงความกลัวเนี่ยมันหลากหลายเนาะ บางครั้งเราก็อาจจะเกรงใจคนอื่นนู่นนี่นั่นเนี่ย ไพ่ก็ขึ้นมาการสื่อสาร อย่ากลัวที่จะ อย่าไปกลัวคนอื่นดิ จะกลัวทำไม จะเกรงใจทำไมอะไรอย่างเงี้ย คือพูดออกมาเลย มีอะไรก็พูดเลยนะคะ มีอะไรก็พูดเลย อย่าเก็บไว้ในใจ เก็บไว้เราทุกข์ใจเนี่ย มันก็แย่กับเราเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าทำให้ตัวเองทุกข์ใจ มีอะไรก็เปิดใจคุยกันนะคะ ถ้าเรามีคนคุยอยู่แล้วรู้สึกว่าเราไม่ชอบนิสัยเขาแบบเนี้ย พูดออกมาเลยนะคะ อย่าไปกลัวว่าจะต้อง อย่าไปกลัวว่าเขาอ่ะจะหายจากเราไปหรือไม่คุยกับเรา ถ้าเขาเลือกที่จะทำแบบนั้นแสดงว่าเขายังไม่ใช่ ก็ขอให้แฮปปี้และยิ้มเข้าไว้เหมือนที่พระแม่บอก <laughs> จงยิ้มเข้าไว้ อะไรไม่รู้ แอนเห็นคำนี้เฉยเลยแบบจงยิ้มเข้าไว้ หัวเราะเข้าไว้อะไรเงี้ย เพราะให้รู้ไว้เลยว่าสิ่งที่ดีกว่ามันจะเข้ามานะคะ อย่าไปเสียใจกับสิ่งเล็กๆน้อยๆ เพราะสิ่งที่ยิ่งใหญ่ยังมาไม่ถึง เนี่ยมีอะไรก็เปิดใจคุยกันนะคะ รู้สึกทำงานไม่โอเคกับเพื่อนร่วมงานหัวหน้าลูกน้องคุยนะคะ คุยตรงๆเลย ไม่ต้องไปเกรงใจ อย่าไปคุยแบบ อ่อนโยนอะไรนะ อย่าไปใจอ่อนนะ บางทีพอกำลังจะคุยปุ๊บใจอ่อนอีกแล้ว คุณคนที่เลือกกองห้าอะไรเงี้ยนะคะ ก็คือต้องกล้าที่จะใจแข็งพูดตรงๆไปเลย กลางๆไปเลยนะคะ ไม่ต้องไปใส่อารมณ์นะ ไม่ต้องไปใจอ่อน คือพูดกลางๆ พูดแบบให้ชัดเจนนะคะ สื่อสารออกมา แล้วมันจะดีขึ้น โอ้มีเรื่องการเงินนะคะของคุณจะได้เป็นทีมเหล่าเทพจริงๆนะคะ ใครที่เลือกสำหรับกองที่5นะ จะเป็นเหล่าเทพตรงที่ว่า เนี่ยเดี๋ยวการเงินการงานจะดีขึ้นความเจริญรุ่งเรืองจะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง กล้าที่จะ move forward เห็นไหมมันมีสิ่งที่ดีรอคุณ ถ้าคุณกล้าที่จะรู้สึกว่าทำงานอยู่ที่เนี่ยแล้วมันไม่ work แล้ว มันรู้สึกเหนื่อย เวลาก็น้อยนู่นนี่นั่น ขอให้คุณไปหาที่ใหม่ บางทีเราก็ต้องแบบออกมาก่อนแล้วไปหาที่ใหม่ แล้วการที่คุณไปเจอที่ใหม่เนี่ย มันจะให้ income หรือผลลัพธ์ที่ดีกว่าแน่นอนค่ะ มันจะยังไงก็ดีกว่าแน่นอน บอกไว้เลยใครที่นับถือพระแม่นะคะ หรือจะเป็น เทพต่างๆ พระพิฆเนศนะคะ พระศิวะอะไรก็ตามเนาะ ได้หมด หรือบางคนที่เป็นศาสนาคริสต์นับถือแบบ Archangel ต่างๆก็ได้นะ ลองกลับไปหาเทพของคุณ นางฟ้าเทวดาของคุณนะ ที่คุณนับถือเนาะ ที่คุณกราบไหว้ที่คุณนับถือ ท่านจะช่วยนะคะ คุณต้องการเรื่องไหนท่านจะช่วยเรื่องนั้น แต่เห็นว่าเนี่ยอย่าไปกลัวนะ เพราะว่า มันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะมีคนที่ใช่เข้ามา แล้วก็จะมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานด้วยนะคะ แต่อันมองว่ากองเนี้ยถ้าเกิดแบบนั่งสมาธิเราถือศีลกินเจตามแบบ เนาะ ตามแบบที่เทพท่านทำกันนะคะ ก็คือถือศีลกินเจบางทีก็ คล้ายๆว่าเรางดเนื้อสัตว์เนาะ อย่างพระพิฆเนศเนี่ยท่านก็ทานแต่ผลไม้ แต่เราก็ต้องดูสังขารเราด้วยนะว่าจะรอดไหม ถ้าทานแต่ผลไม้แล้วแบบไม่มีแรงทำงานนี่ก็ไม่โอเคนะ คือก็อาจจะลดละเนื้อสัตว์น้อยๆอะไรเงี้ยค่ะ ลองดูนะ เพราะว่าส่วนมากถ้าเป็นเทพท่านจะทานแต่ผลไม้ ไม่ค่อยทานอะไรที่มันเป็น เนาะของคาว แต่ว่ามีความรู้สึกสำหรับใครที่ต้องการเรื่องงานเรื่องเงินให้มันเด่นๆนะ อาจจะต้องนับถือพระพิฆเนศแล้วก็ งดเนื้อสัตว์ดูนะคะ เราทานผลไม้ ทานแบบอาหารแล้วก็ผลไม้เป็นหลัก อาจจะหาโปรตีนจากเนื้อสัตว์อะเป็นพืชแทน ทานไปสักช่วงหนึ่งก็ได้ สัก1อาทิตย์ลองดู แอนคิดว่ามีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะ ท่านจะช่วยเลย เพราะมันเนี่ยมันขึ้นลักษณะแบบ connection are increase ถ้าเรา connect กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้าเรา connect กับเทพของเราอะ ท่านจะช่วย support เลยแหละ ในเรื่องของการเงินการงาน อันนี้เฉพาะเงินงานนะ ใครที่กำลังเดือดร้อนเนี่ยลองทำดูนะคะ ไม่เสียหาย ดีต่อสุขภาพเราด้วย แล้วก็ท่านจะช่วยนะคะ ท่านจะช่วยแบบว่าให้มันมีความก้าวหน้า ให้เรามีรายรับเข้ามา ให้ทุกอย่างมันราบรื่นดีขึ้นนะคะ ใครที่อยากได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสได้เหมือนกันนะ เพราะว่ามันจะมีการเพิ่มขึ้น ซึ่งการเพิ่มขึ้นเนี่ยมันมาได้หลายรูปแบบนะคะ โอเคเนาะ ประมาณนี้นะคะ ยิ่งดูกองนี้ยิ่งขนลุก ขนลุกแปลกๆ <laughs> นะคะ แต่เอาเป็นว่าอย่าไปกลัว อย่าไปกลัวการตัดสินใจ อย่าไปกลัวกับการเปลี่ยนแปลงนะคะ ที่เราจะทำ จะเปลี่ยนแปลงเอง หรือที่มันจะเกิดขึ้นกับเรา โดยที่เราไม่ตั้งตัว ไม่ว่าจะแบบไหนก็ตาม อย่าไปกลัว ให้รู้ไว้เลยว่า อ๋อ การเปลี่ยนแปลงแย่ๆที่มันเข้ามา ที่เราไม่ชอบ ที่เรากลัวๆเนี่ย คือให้รู้ไว้เลยว่าในวันข้างหน้าเนี่ย มันจะดีกับเรามาก มันมีอะไรดีๆรอเราอยู่นะคะ มันมีของขวัญ ของรางวัลกล่องใหญ่ชิ้นใหญ่รอเราอยู่นั่นเองนะคะ โอเคนะ ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นกระดาษ general เนาะ ถ้าอยากจะมาดูเพิ่มเติมได้ที่ v.star999 นะคะ จะได้แบบช่วยดูให้ว่ามีอะไรที่คุณจะต้องรู้เพิ่มนะคะ ได้ทุกเรื่องเลย โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกองที่6กันเลย ใครที่เลือกกองที่6นะคะ กองสุดท้ายหลังไพ่จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่ามีอะไรออกมา โอ้ นะคะ ปัดความกลัวของคุณออกไป คุณกลัวอะไรนะคะ อย่าไปคิดถึงสิ่งนั้น อย่างเช่นทำให้แอนนึกถึงนะ เมื่อกี้กองเมื่อกี้ก็จะมีความกลัวแต่กลัวคนละแบบ กองนี้จะกลัวแบบว่า อย่าไปคิดว่าในอนาคตอะเราจะไม่มีกินไม่มีใช้ อย่าไปคิดว่าในอนาคตเราจะตกงาน อย่าไปคิดว่าในอนาคตเราจะอยู่คนเดียว ไอ้ความกลัวพวกเนี้ย ไพ่ออกมาบอกว่าให้ปัดมันออกไปอย่างเร่งด่วนเลยนะคะ เพราะว่า อย่าไปคิดแบบนั้นเนี่ย อย่าไปคิดแบบนั้นนะคะ เกี่ยวกับสถานการณ์นั้นๆแบบนั้นนะคะ คือเนี่ยกองเนี้ยห้ามไปคาดเดาอนาคตตัวเองว่ามันจะแย่เด็ดขาดนะคะ ไม่อย่างนั้นคุณอาจจะดึงดูดเหตุการณ์ที่มันแย่ๆเข้ามาได้ แล้วก็บล็อก มันจะไปบล็อกโอกาสดีๆที่ มันจะเกิดขึ้นกับตรงกันข้าม คือซึ่งแอนมองว่ากองเนี้ย คุณอาจจะกลัวว่าในวันข้างหน้าคุณจะมีกินมีใช้มีที่อยู่อาศัยมีบ้านหรือเปล่าจะดูแลตัวเองได้ไหมนะคะ จะอยู่ด้วยตัวเองได้ไหมอะไรเงี้ย บางคนก็คิดว่าเอ๊ะฉันต้องโสดแน่เลยแล้วฉันจะอยู่ด้วยตัวเองได้ไหมคือคุณอย่าคิดอย่างนั้นบางทีคุณจะมีคู่เข้ามาในระหว่างทางนะคะ ในอนาคตระหว่างทางอาจจะอัน ใกล้อันไกลก็ได้ แต่จะมีใครเข้ามาทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้น แล้วแบบแอนเห็นว่านางฟ้าของคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณน่ะ ไม่มีทางปล่อยให้คุณแบบ แย่แน่นอนให้สังเกตตัวเองนะคนกองที่6ว่าที่ผ่านมาใช่อาจจะมีบางช่วงที่แบบโอ้โหเกือบจะตายอยู่แล้ว แต่ก็ไม่ตาย นะคะ แต่ก็ไม่ตายคุณก็รอดมาได้ เต็มที่แค่นั้น คุณจะไม่ได้แย่กว่านั้นสำหรับบางคนทำให้แอนนึกเลยนะ บางคนอาจจะคิดว่าในอนาคตฉันจะมีกินหรือเปล่า ฉันจะ ต้องไปแบบนอนข้างถนนหรือเปล่า จะต้องแบบยังไงเนี่ยอะไรเงี้ย ใครที่กังวลเรื่องเงินเรื่องงานนะ บางคนตกงานอยู่ก็จิตตกเข้าใจค่ะ แต่อย่าคิดแบบนั้นไม่ว่าจะจิตตกขนาดไหน ปล่อยวางความคิดลบๆ ความกลัวตรงนี้ออกไป ท่านมองว่าความกลัวเนี้ยมันคือความกลัวที่ เราคิดขึ้นมาเองให้กับตัวเราเองในอนาคตวันข้างหน้า ซึ่งเราไม่ควรทำมากๆเลย นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่เรากลัวและไม่อยากให้มันเกิดขึ้นในอนาคตอย่าไปคิดเด็ดขาดนะคะ ทิ้งความคิดเหล่านั้นไปซะ มันไม่เป็นอย่างนั้นแน่นอนนะคะ อันนี้บอกได้เลย ถ้าคุณไปเริ่มคิดอะคุณจะดึงดูดมา <laughs> คุณจะดึงดูดสิ่งไม่ดี เห็นไหมคุณได้ไพ่ cancel clear delete นะคะ ตัดออกไปซะ ให้ use only positive word นะคะ แล้วก็ความคิดก็คือใช้คำพูดและความคิดที่ดีที่บวกในเชิงดีในเชิงบวกเท่านั้น เพราะคุณจะดึงดูดมันมา จากในความคิดอะมันจะทำให้เป็นฟอร์มฟอร์มก็คือความเป็นจริงค่ะ มันจะเกิดเป็นรูปแบบในความเป็นจริงให้เราเห็นเหมือนกับเราคิดเราจินตนาการเนี่ยมันก็อยู่ในหัวเรายังไม่เห็นเนาะ แต่พอเราดึงดูดมาเราใช้กฎแรงดึงดูดมาเนี่ยปุ๊บมันมาให้เราเห็นตรงหน้าแน่นอนค่ะ มาเห็นในความเป็นจริงอะนะคะ อย่างนั้นแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรที่มันแย่ๆเป็นเรื่องของอดีตหรือที่มันยังไม่เกิดขึ้นหรือเป็นแค่ความกลัวของคุณที่คุณคิดว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แน่นอน หยุดคิดซะ ตัดมันออกไปซะ เก็บมันไปทิ้งซะ เอามันไปทิ้งซะ <laughs> ไม่ต้องเก็บนะ ไม่ต้องเก็บนะ เอาไปทิ้งเลย ตัดออกจากหัวเลย หาวิธีเคลียร์มันออกอย่างด่วนนะคะ เพราะว่าเนี่ยใช้แต่ความคิดบวก คิดซะว่าแทนที่คุณจะคิดว่า เอ๊ะ ในวันข้างหน้าฉันจะตกงานไหม ฉันจะมีงานไหม ใครจะรับฉันไหม ฉันอายุเยอะแล้วเนี่ย คิดซะว่า เฮ้ย ในวันข้างหน้าเนี่ยต้องเจอบริษัทที่ดีรับเราแน่เลย อย่าไปสนใจอายุเรานะคะ ยิ่งคิดยิ่งติดลบแน่นอน อะไรที่คิดแล้วติดลบข้ามมันซะ คิดแค่ว่าในวันข้างหน้าฉันจะต้องมีความมั่นคง การเงินฉันต้องดี การงานฉันต้องแบบ ดีนะคะ แล้วก็ enjoy กับการทำงานอะไรเงี้ย พยายามเติมเต็มความสุขเข้าไปในจินตนาการของเราด้วยว่าเราจะต้องทำงานได้เต็มที่ ทำงานอิสระ มีเวลาให้ตัวเองด้วย ทำงานแบบสนุกสนานด้วย คิดแบบไหนจะได้แบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คิดแต่สิ่งดีๆที่เราอยากให้เกิดขึ้นมันไปวางแผนใหม่ ไปวาดภาพใหม่ให้กับอนาคตเราว่า อนาคตเราเนี่ยอยากจะเจออะไร อยากจะเกิดให้อะไรมันเกิดขึ้นกับเรานะคะ อะไรที่อยากให้เกิดขึ้นคิดซะ อะไรที่ไม่ชอบไม่อยากให้เกิดอย่าไปนึกถึงมันเด็ดขาด ไปสุดท้ายนะ clear yourself นะคะ เป็นช่วงที่คุณจะต้องเคลียร์ตัวเองนะคะ อะไรที่ toxic ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพื่อน เรื่องญาติ เรื่องคนคุยนะคะ หรือ สถานที่ที่มัน toxic ก็ไม่ควรไปนะ ไม่รู้ทำไมกองนี้แอนเห็นว่าช่วงนี้ถ้างดแบบใครที่ดื่มนะคะ ดื่มเครื่องดื่ม ดื่มแอลกอฮอล์ สูบบุหรี่ ถ้าเลิกได้ ลดละเลิกได้ เลิกนะ บางทีเนี่ยการที่ไพ่ใบนี้ออกมาคืออาจจะมีปัญหาสุขภาพกับคุณก็ได้ เพราะตอนแรกแอนเห็นเนี่ยมันหัวใจเลย พวกปอด พวกหัวใจอะไรพวกนี้เนาะ คือเหมือนกับเครื่องในเฉยเลยค่ะ เห็นมาเปิดมาก็ตกใจว่า เอ้า clear yourself แต่ทำไมฉันเห็นข้างใน เพราะการเคลียร์ตัวเองก็คือแค่เคลียร์ความคิดเคลียร์อะไร แต่ทำไมเราเห็นแบบข้างในร่างกายเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือว่าดูแลตัวเองด้วยนะคะ ของหวงของหวานอะไรเงี้ย ลดน้ำหนักได้ลดนะ ตัดได้ตัดควรจะทำด่วนนะคะ บางทีสิ่งที่มันเป็นอะไรที่มัน toxic ได้หมดเลย อาหารการกิน เครื่องดื่มนะคะ การนอนน้อยพักผ่อนน้อยเนี่ย ต้องปรับเปลี่ยนตัวเองนะ เพราะว่าไพ่บอกว่าให้กลับมาจัดการตัวเองใหม่ ดูแลตัวเอง ออกกำลังกายนะคะ ดูแลสุขภาพด้วย จะได้ไม่เกิดปัญหา หรือโรคภัย หรือการผ่าตัดในวันข้างหน้านะคะ นั่นเอง ป้องกันไว้ดีกว่าแก้ แล้วก็ ช่วงนี้นะคะ ถ้าเกิดใครยังไม่พร้อมจะตั้งครรภ์ก็ดูแลปกป้องนิดหนึ่งนะ มันมาทุกเรื่องเลยค่ะ เกี่ยวกับสุขภาพร่างกาย ถ้ายังไม่อยากตั้งครรภ์ก็ปกป้องกันนิดหนึ่งนะคะ ใช่ไหม ปกป้องหรือป้องกัน คำนั้น ต้องป้องกันกันนิดหนึ่งนะคะ กันด้วยนะ อย่าประมาท ช่วงนี้อย่าประมาทดีกว่า จะขับรถจะอะไรก็อย่าประมาทด้วยนะ แต่ค่อนข้างจะขึ้นเกี่ยวกับร่างกายของคุณ แล้วก็หลักๆความคิด อย่าไปมองตัวเองว่าจะไม่มีที่อยู่อาศัยจะตกงานอะไรเงี้ย อย่าเด็ดขาดนะคะ เคลียร์ความคิดเหล่านี้ออกไปซะ ห้ามเด็ดขาดเลย แล้วก็ถ้าคุณมีเพื่อนมีญาติที่เอาเปรียบที่ทำให้คุณเครียดหรือแบบเจอใครอะแล้วมันเครียดอะ ถ้าเป็นเพื่อนที่ทำงานเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ เราทำได้แค่แบบไม่สนใจไม่คิดไม่ใส่ใจไม่มองแค่นั้นนะคะ ฝึกไว้เดี๋ยวมันก็ทำได้ แต่ถ้าเป็นแบบว่าเป็นเพื่อนในชีวิตเราที่เราสามารถตัดได้ตัดเลยนะคะ อะไรที่ toxic ตัดมันออก เพราะคุณได้ไพ่แบบชัดเจนว่าถ้าจะต้องลบมันทิ้งก็ลบมันไปเลย คนใน Facebook ใน IG ใน TikTok ในโซเชียล ในแอปอะไรเงี้ย ถ้ามันจะแย่มากลบมันทิ้งไปเลย ลบมันทั้งแอปไปเลยก็ได้นะคะ ไม่ต้องไปเล่น หาอย่างอื่นทำดีกว่า อะไรก็ได้ที่ทำให้เรา healing ตัวเองได้นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณจะต้องจัดการทั้งความคิด ทั้งร่างกาย ทั้งสุขภาพคุณเลยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เกิดปัญหาในวันข้างหน้าเนาะ จะได้เจอสิ่งดีๆ จะได้มีความสุขเหมือนคนอื่นนะคะ ประมาณนี้เนาะ สำหรับใครที่เลือกกองที่6ก็ไปเคลียร์ตัวเองก่อน จัดการตัวเองใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายใน จัดการดูแลตัวเองให้มากกว่านี้นะคะ จะได้แบบไม่ต้องเจอปัญหา ก็ประมาณนี้นะสำหรับใครที่เลือกกองที่ 6 นะคะ ถ้าใครที่อยากจะดูเพิ่มเติมมาดูได้ที่ v.star999 นะทำได้ทุกเรื่องเลยนะคะ อันนี้ก็ยังเป็นการอ่านแบบ general อยู่จะได้ไม่ตกใจ เพราะกองนี้เป็นกองเดียวที่ออกมาแปลกๆนะคะ ออกมาเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรเนาะ สุขภาพเราสำคัญสุดจริงๆ ถ้าไม่มีร่างกายไม่มีสุขภาพแย่เราก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ ชีวิตก็จะยิ่งแย่เข้าไปอีก เราจะเครียดเข้าไปอีก ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ